สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่องแรคคูนอยู่เช่นเคย
นะไม่ก็ต้องอย่างที่พ่อเอ็มบอกกัน
งูเข้าบ้านผมที่ผมมาถ่ายคลิปแบบเนี้ยเพราะ
งูลายสาบคอแดง
ฮะ
ว่างูมันเข้าบ้านผมนะคะ
เราจากอย่างที่พ่อเอ็มบอกแหละชั่วโมงเนี่ยทิ่มเลย
สมองทิ่มเลยปะ
เดี๋ยวมันก็ตาย
อืม
เออจริง
หนูอย่าเข้าไปใกล้มันลูกเดี๋ยวมันฉกเอา
เออมันเลยชอบจริงๆไอ้อาหารเนี่ยชอบความอันตราย
เฮ้ยไม่ใช่จะไอ้นี่หนูถ่ายคลิปอยู่ เห็นไหม
งูลายสาบคอแดง
งูลายสาบคอแดงเนี่ย แม่รู้ได้ไง
ไอ้นี่เราไง ไอ้ขอเราอะ
ขออะไรวะ
ขอเหรอ
ขีบมันก็ขาดสองหายมันเป็นไกลๆอ่ะ
ได้เหรอ
เหรอ
เนี่ย ดูดิ ตัวโคตรใหญ่
ถ้าเราเอาตะกร้อใส่มังคุดได้ไหม
ตัวเท่านิ้วชี้อะ
กลัวมันจะไม่อยู่ในนั้นนะสิ
ตัวโคตร
มัน
แย่
ใหญ่เลย
ก็เลื้อยออกอีกสิ
งูเนี่ย ปิ้วปิ้วเฮ้ยชักข้างนี้ดีกว่า
มันต้องหาอะไรที่แบบคีบได้อะ
อุ้ยปิด
งูลายสาบคอแดง
เอาเลย งูลายเสือคอแดงอะ
มีพิษไหม
พิษอ่อน
พิษอ่อนๆโอเคดี
เออแต่งูไอเนี่ยมันน้อยก็ว่ามันไม่มีพิษเพราะคอมันแดงไอ้มันไม่ได้นี่ใช่พวกงูกระปะ
งูกระปะมันมีพิษเยอะนะ
หรือไม่ก็ต้องหาพวกกระป๋องอะมันจะเลื้อยขึ้นไปปะวะ
งูกระปะมันมีพิษเยอะนะงูกระสปะเออไม่ใช่งูกระปะ ชอบเรียกกระสปะ
ยังขายอยู่เนี่ยดู
งูปะกระปะมันมีเยอะนะ
ๆนี่ก็จ่อจริงๆว่ะ
อะไร
งูอยู่ตรงหน้าแล้วจะทำเหี้ยอะไรกันไม่ได้คือประเด็น
เออ
เหี้ยเครียดเหลือเกิน เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเข้าไปช่องนู้นมันจะลำบากกว่านี้อีก
จริง
อืม
ประเด็นคือจะทำไง ใครโทรศัพท์พ่อตกเปล่า ใครโทรมาว่าจะบอกลูกค้า ใช่จริงเลยพี่มันให้ไปเอายา ฮัลโหลครับ
งูเข้าบ้าน
ครับผม ให้ออกไปหาที่เซ็นทรัลเหรอ อ๋อไปเจอกันที่ร้าน โอเค
นี่นะครับตัวโคตรใหญ่เลย
โอเคโอเคโอเค
ถูกกับเท่าไว้เนี่ย โอ้แล้วสไปเดอร์แมน
เอายังไงให้โทรตามพี่เอ็มมาช่วยไหม
เพื่อนอยู่เขาแก่
จริง
กลับไปแล้ววะ นี่มันให้ไปเอายา
ไอ้ก็ต้องเฝ้าก่อนเนาะ
ตัวโคตรใหญ่ เอ้า
เดี๋ยวจะให้
ก็บอกเขาไปเลยว่าขอเวลาสักครู่เขาจับ
เดี๋ยว
เรียกไอ้รองมา
เดี๋ยวเรียกไอ้รองมาไอ้มึงยืนเฝ้าไว้
เดี๋ยวมันใจหาย
เออ
แล้วหนูต้องไปกับพวกแม่ไหมอะ
ไม่อะจะอยู่เฝ้าก็อยู่ไป
โอเคหนูจะถ่ายคลิปไว้ด้วยเนี่ย
เออ
อย่าเข้าไปใกล้มันนะลูก
พี่ไอเอาไม้ยาวไปไอ้น้ำไม้สั้น
หนูว่าต้องใช้ไม้ยาวหนูตัวสั้นแขนสั้น
เอา ใช่ไหม
เดี๋ยวเรียกไอ้รองเข้ามาให้
ไอ้เฝ้าไว้นะ
พ่อด้านไหนที่พ่อจับอะ
ยายแมวเม้นมาแล้ว
ว่า
ว่า
อีเหม่งเม้นมางูเห่า
เห่ามาก
มึงไปจ้องไว้ไอ้
ว่า เดี๋ยวนี่จะหาเจ้าของ
ฟีฟ่าไปปิดประตูห้องเราไว้
ทำไมอะ
มันกันเนี่ยกัน
กันต่อย
ขอจ้องมันไว้ก่อนนะ โอเคยังไม่ไป
ไอ้มึงไม่เฝ้าไว้นะ
เดี๋ยว
มาไป
ผมปวด
ฉมวกอะไรเอ้ยไม่ใช่ไอ้ที่คล้องใหญ่ๆคล้องตา
เออฉลาดนี่หว่าเดี๋ยว ทำก่อนปั๊ม
เฮ้ย ดีเลย
อ้าวเดี๋ยวโทรมาแล้ว
ใครโทรมาอยู่ตรงไหนโทรศัพท์พี่ไออยู่ไหน
แล้วตาย แล้วเอามันออกแล้วเหรอ
งูลายเสือคอแดง ยังเอาไม่ออก
ไม่ใช่เอาออกแล้วเหรอ
ยัง
แล้วทำไง
มันยังไม่ออกมามันแอบอยู่ตอนนี้หาเจอมันเจอแล้วเนี่ย
อะไร
หามันเจอแล้ว
รู้แล้วแล้วเอาออกกันหรือยัง
แต่มันแอบไงมันต้องใช้ไอ้นี่ แล้วพี่ไอ
ใช่ไหม
ก็รอดูดิ เข้าไลน์เปิดกล้องปะล่ะ
ตามกู้ภัยมาเอาเลยตัวใหญ่ก่อน
ปูไผ่ปูไผ่คือใคร
แล้วหนูเอากับใครน่ะ
พี่ไอซ์เนี่ยสองคน
ฮะ
พี่ไอซ์เนี่ยสองคนก็มีคนอยู่สองคนลุงลอง
กับใครอ่ะ
ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
แล้วพี่ให้อยู่กับใคร
ก็อยู่กับหนูนี่แหละ
จะไปเอาอะเดี๋ยวคุณกัดเอาเลย
ไม่จะเอามันออกบ้านนี่แหละ
หนูจับมันได้แล้วใช่ไหม
ยังมันยังจับยังไม่ได้ ลุงลองมาแล้วเนี่ย
เอา
ไหนงูอะไรวะ
งูอยู่นู่นตามมาดิ
อยู่ไหน
ตามมา
หนูไม่เปิดกล้องใหญ่ดูอ่ะ
งูอะไรแม่งว่า ไอ้แม่งบอก
ได้ค่ะ
งูลายเสือ คอแดงเปล่าก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
งูอะไรไอ้
งูคอแดงๆไง
เอองูคอแดงๆงูลายเสือคอแดงมั้ง
งูนี่ไง
ทำไมไม่เรียกตาลัดมาช่วยอ่ะ
มีแต่เนี่ยกินได้
แล้วอยู่ไหน
ก็ไม่ได้เรียกก็นี่ไงเนี่ย
นี่ไง ไหน นี่ไง
นี่มาดูตรงนี้ก็จะเห็น
คอแดงๆที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆอะไร
โอ้ย เดี๋ยวไปโดนนะมึง
จริง พิษอ่อนๆ
อ่ะ
เว้ย
มีเนี่ยอย่างเดียวที่ว่าจะ ไม่หรือว่าเราจะทำห่วงคล้องเหรอ อาจารย์
งูอะไรวะ
ฮะ
คอแดงๆ
ลายเสือเป่างูลายเสือคอแดง
งูอะไรสาบอะไรคอแดงอาเป็ดมันอ่านละ
งูลายเสือคอแดง
มีพิษอ่อนๆ
ใช่
เออ
งูลายเสือคอแดง
อ้าวเฟด้ากูตกนู่นนี่หว่านะกล่อง
เอาอะไรไปกดดิ
จับอ่ะ
จับบ้าอะไรเขาจับ จับไปหามึง
จับก็ตาย
หนุนแป๊บอะไรไม้อะไรน่ะ
มีแต่เนี้ย
ใช่นั้นแหละ
แป๊บมันกดไม่แน่นนะ
งูเข้าบ้านโอ้
อาจจะเลื้อยอ่ะ
มันจะเลื้อยป่ะเนี่ย
น่าจะขี้ขวมเลย
คีบได้เหรอ
คีบหัวเลยเหรอ
แต่มันจะอยู่
มันต้องกดก่อน
มันจะคีบได้นี่มันไม้นี่ปะเนี่ยไม้ลูก
มันจะอยู่เปล่า
อ้าวแล้วติดกดอยู่วะเนี่ย
เสือ เหมือนไม้ลูกเสือเลย
นั่นน่ะดิ
ไม่มีไม้เหรอ
ไม้ลูกเสือมากเลย มีเสียงเปิดแสงเปิดแฟลช
ฉายสิป่ะฉายเออ
มันไม่มีอาจารย์ไม้อะ
ฮะ
ไม่มีอ่ะ
ข้างนอกอะ
ไหน วืดเกือบล้น
นี่เหี้ยแม่งก็
เกือบล้น ได้มั้ง
แล้วใครเจอ
น้องไอ้เจอเนี่ยมันดุ๊ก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 อยู่ตรงเสาไฟไอ้สายไฟ
ไม่พี่ไอก็สงสัยอยู่ว่าทำไม สายไฟกาน้ำร้อนขยับสุดท้ายก็ไอ้งูนี่แหละ
มันเบ็ดกดได้ป่าวะอาจารย์
ไม่มีไม้เลยอะ กดให้มันอยู่อะ แล้วก็เชือกคล้องเนาะ
เชือกคล้องแล้วก็ตัดเชือกเลย กด
กดแล้วอะไรคล้องอะ แล้วกดอยู่วะเนี่ย
มันด้ามมันไอ้นี่ไง
เอาแล้ว เอาแล้ว
อยู่ไหม อยู่ละ
อยู่แล้วไปเอาเชือกมาไหม
เดี๋ยวทำห่วงคล้องเหมือนไอ้นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วไอ้กูหนีบแล้วไอ้เร็ว
อะ
เอาแล้ว
เร็วไอ้นี่กูหนีบ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเชือกมาเลย
เดี๋ยวสิ
หวยเอ้ย
เอาเร็วเอาแล้วเอาแล้ว มันหายใจออกไหมนะ
หาห่วงคล้องก่อน
สงสารหัว
ตัวเชือกก็ไม่มีไอ้ตัดแม่งพอนั่นก็หาเชือกไม่เจอ
เร็ว
ไปหาแล้วงูเนี่ย
แป๊บนึงจานมัดก่อน
โอ้ เนี่ยเมื่อกี้คุยใครยีแมววะ วางไว้แล้ววะ
ฟังไปแล้ว ดูงูมันทำหน้าดิเหมือนมันกลัวมากเลย
ช้าขึ้นวะ
ช้าออกไปดูก่อนนะเดี๋ยวออกไปดูให้
ไปหาเชือกเร็วๆไปหาเชือกเร็ว
เคได้ เจอไหม เร็วๆนี่พันเชือกดิ ไปเข้าไปเร็วเข้าไปเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จานของเชือกอยู่
มาแล้ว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 
อะไร
เชือกเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยหล่น
เร็วเดี๋ยวมึงเอามือไปชนกันแล้วกูหนีไปอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เชือกมึงอยู่ไหมเนี่ย มึงเคยคล้องกิ้งก่าป่ะวะ
เฮ้ย
สั้นๆหน่อยสิ
กำลังทำอยู่แป๊บนึง
เนี่ยมึงเอามาอ้อมนี่มึงเอามาอ้อม ตัวมันแล้วมึงก็ดึงหลุดเลย ไปทางโน้นอ่ะ ไปเร็วๆกูหนีไปเนี่ย
มันหนี
เอาเหี้ยเอา
มันหนี มันเอาคอหนี
ไอ้สัตว์ไม่ เข้าห่วงกูเล่า
เฮ้ยเฮ้ยเร็ววิ
อุ้ยอุ้ยมันหนีมันหนีมันหนี ไอ้งูตัวเนี้ยมันหนี
ดีไป
มันหนีน่ะ หนีบคอไม่ได้อีกไอ้บ้า
เออ
ว้าย
ไอ้บ้า
ยาย โอ้ตัวโคตรใหญ่
ว่าอาจารย์ให้ทำทำไมวะเนี่ย
ตัวโคตรใหญ่นะ เอาไปไหนนะเอาไปไหน
ทุลักทุเลจัดไอ้เหี้ย
ดูระเวงมาก
เอาไปไหนดีวะ
ไปเลยนะบ๊ายบาย
ไปปล่อยโดนใต้ต้นมังคุดกูน้องอ่ะ
เอาไปไหนอะ
ลองทางนู้นเหรอ
หลัวไปไหนมะ
จ้า จ้าจ้า ใส่รองเท้ากัน รองเท้าใหญ่กว่าคนอื่นเลย
เอาไปไหนวะ
จะเอาเวียงเนี่ยกูนู่นนะตรงนู้นก็เลยมาต้นลองกองอาจารย์
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ไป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 
ร้อยเชือกดิ
เพื่ออะไร
หาง
แล้วดูมันทำดิ
โอ้โห
เว้ยเชือกแม่งเชือกเล่นเบามีเต็มเช็ค
โอ้
เอา
พันไงไม่รู้อ่ะ
ไปพัน
โอ้ยงูเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
เอาติดนิ้วกูเอาติดแล้วกูมาวะ
แล้วก็เอาไปปล่อยตรงนู้นเลยนะปล่อยทีเดียว
ติดเล็บ เฮ้ย เฮ้ย จริงดิ
มันจะเข้ามาบ้านนี้ปะวะ
ไม่เข้าถ้าไปปล่อยตรงนู้นนะ
ไปเถิด งูแล้วคอแดงๆเนี่ย
งูสับ
งูลายเสือตาแดงไม่ใช่งูลายเสือคอแดง ไปยัง โอเค
หนีบคออยู่เลย
ไอ้หนีบตัวไม่อยู่สะบัดหลุดต้องหนีบหัวเลยทีเดียว
โอเค จับงูได้แล้วเย้จับงูตลอดจับงูได้แล้วนะครับ
ไม่สั่งเลย
บ๊ายบาย